กัน
อันนี้คืออะไรครับ
พี่เอาเป็นเกาเหลาใช่ไหม
ไม่เหมือนมากเป็นเกาเหลาหมดเลยมันเจียงจูชัย
อันนี้เราอยู่บ้าน เนี่ยพี่อะไรวะ
จริงๆมันต้องกินที่ร้านแหละ
เพชรจ้า
บ้านเพชรจ้า
เพชร
บ้านเพชร
บ้านพี่
จ้า
จ้า
จัน
บ้านโส
โอ้โห
เราอยู่กันเหมือนกันห้าคน
บ้านสวนเพชรจ้า
เพชรจ้า เพชรจ้าไม่อยู่วันนี้
เดี๋ยวมา9 โมง
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เจ้าของร้านไม่มาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขนของกลับบ้านเราให้หมด
เจ้าของบ้านไม่มา
<laughs> เพชรจ้าไม่มา
ใครกินตะเกียบโอ้โหดูเพชรจ้ามันพยายามจะทำตะเกียบอ่ะ
เออ
โอ้ใช่เห็นไหมเอาไม้มานี่เยอะมากนี่นี่นี่
เราจะขนอะไรกลับไปล่ะ
เออ
นี่นี่
มีอะไรขนได้บ้างนะ
โอ้โห
ทั้งบ้านเนี่ยสิ่งที่ดูดีที่สุดคือห้องน้ำนี่ <laughs> กับเครื่องทำน้ำอุ่นนี่
<laughs> ตะเกียบยาวใหญ่เลย
เออ
ยังดีที่มีเครื่องทำอุ่นเนาะ
ได้แค่ทำน้ำอุ่นก็ยังดี
เออไออื่นไม่มีอะไรน่า
โอเคแจกอาวุธ
นี่เขาขี้หนาว
ขนเลยป่ะ
ก่อน
พี่เขาขี้หนาว
เออ
เออใช่แหละ
โอ้ยตายแล้ว
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต้องแจกแบบนี้หรือเปล่านี่ไง
โอ้โห ขอถ่ายรูปตะเกียบเพชรจ้าก่อนดิ
เดี๋ยว อันนี้ไม้ไม่ตรงไหมเราว่าไม้อะไร
นี่ถ้าเกิดเร
ไม้ไผ่
ไม่ตรงไง
านั่งกินอยู่ที่ร้านมันจะไม่ดำแบบนี้ละมันจะเขียว
โอ้นี่คือ
จิงจูฉ่าย
อะไรก็
ต้มเครื่องใน
ยอดจิงจูฉ่ายก็เป็นเกาเหลาจิงจู
โอ้ไม่เคย
เกาเหลาต้มเครื่องใน
ฉ่าย
เย็นชื่อเนี่ย
ใช่เพราะว่ามัน
บ้านเราไม่มีนะ
ชื่อร้านเขา
เป็น
อ๋อ
แกะหมดเลยไหมแกะส่งถุงก่อนเนาะ
อาจจะเป็นต้มขมหรือเปล่าเนี่ย
เออ
มันเยอะอยู่นะ
ไม่คนละถ้วยคนละถ้วยเลย
น้ำซุป
เหรอ
อ่า
หวานๆต้มกระดูก
ห้าถ้วย
ยังไงจะกิน
อ่
อ๋อ
หมดไหม
า
ไม่กินหมดเดี๋ยวมีคนช่วย
นี่พี่กุ๊กไก่เรา
ก็บอกทำไมจะกินหมด
อ่ะใส่ถุงเลยเหรอ
อันนี้กินรองท้องเฉยๆเองคนละจาน
อ่า
สามพอมั้งสองก่อนก็ได้
กินลองท้องก่อน มีแรงก่อน
เนาะ
เดี๋ยวก็ไปตกปลาในบ่อ
กินด้วยกันนี่แหละเสียดาย
อ่ะกินด้วยกัน
อ๋อ
ถ้างั้นหมดแล้วค่อยเติมดีกว่าครับ
มา
ใช่ใช่ใช่
พี่จะบอกว่าผม
แล้วแต่ ไม่หิว
ไม่ใช่ไม่หิวจะให้ผมกินถึงสี่ถุงก็คงกระไรอยู่เหมือนกัน
โอ้โห
โอ้
มา
มา
นี่ผมซื้อมา6 ถุงเลยนะเนี่ย
หกเลยเหรอ
ถูก
โอ้คิดว่าคนละถุงอะ
เพื่อพี่เลยพี่สอง
ถุงหนึ่งก็อาจจะเพิ่มอีกใช่ไหม
ก็เผื่อคุณสองไง
เอาไม่เป็นไรผมจะทำหน้าที่ผมให้สมกับคำล่ำลือแล้วกัน
ไม่แยกถ้วยเลยเพราะว่าบางคนก็จะปรุงต่างกันไง
อ่ะ ไม่ปรุงเออไม่ปรุงปรุงก็ได้มั้ยเนาะแบบไหนก็ได้
เอาซิมฮักลองชิมน้ำแบบสดๆดูก่อนแบบที่ไม่เคยแบบ
เกาเหลามันต้องปรุง
ผมใช้ช้อนยาวไม่เป็นผมใช้ช้อนสั้นนี่วะ
ปรุง
เออ
นี่จะได้เยอะกว่า
ใช้ช้อนสั้นอ่ะตักเลย
ตักเลย
ไม่เอาช้อนสั้นที่สีเลินบ้างอ่ะ
โอ้จริงๆเอา
เอา
ไม่
น้ำ
ชิมก่อน
อันนี้ก็จะปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวมันก็คือเกาเหลาพี่ขอน้ำส้มกับอันนี้ใส่นิดหน่อยแล้วกันเอาแบบจิ้มก็ได้ถ้างั้นอ่ะ
เอาชิมก่อน ดีเพื่อนๆในยามเช้าครับวันนี้เป็นวันที่31ธันวาคม2561วันสุดท้ายของปีครับ
กำลังจะชิม
วันสุดท้ายของปี
เกาเหลาอ๋อไม่ใช่เกาเหลานะ
นี่ ตอนนี้ Seem Hug กำลังชิมต้มเลือดหมูครับ
อันนี้เราต้มเลือดหมู
อ๋อต้มเลือดหมูครับหรือเขาเรียกว่าพวก
ต้มเลือดเกาเหลา
เป็น
เออ
เลือดหมูจิงจูฉ่าย
เกาเหลาเลือดหมู
ต้องใส่นี่เพิ่มหรือเปล่ายังไม่ใส่ใช่ไหม
เราสามารถปรุงเพิ่มได้
ยังยังยัง
ปรุงได้อันนี้ปรุง
Seem Hug อัน
ผม
ได้
นี้คือ original ของกา
ก็เป็นน้ำจืด
เออจืดๆ
รกินเลยคือของมันเลย
คล้ายๆกับกินมาม่าไม่ใส่เครื่องอ่ะ
โอเค
น้ำซุป
แสดงว่าเคยกินมาม่า
นี่ครับ น้องปูฟ้า
เออกินมา
เดี๋ยว
ครับ
ม่า
จะพาไปอดกินมาม่าเยอะ
จากสปป. ลาว โอ้ข้างๆน้องสีเลินจากเชียงตุงนะ
เดี๋ยวนี้อยากกินส้มตำ หลวงพ่อปางเดี๋ยวลองชิม
โอ้เดี๋ยวได้กินส้มตำกันตอนนี้
เมื่อวานได้กินส้มตำฝีมือของ
พี่นาลีไปแล้ว
พี่นาดีไปแล้ว
ส้มตำหอยดอง
อืม ของพี่อัญชาด้วยลืมไปเมื่อวาน
พี่อาชัยด้วย
ๆอะไรนะ
<laughs> สุดท้ายส้มตำของพี่
โอเค นี่เป็นต้มเลือดหมูนะครับที่เชียงรายเจ้าดังที่พี่ชันชัยชอบมาก
ส้มเลือดหมู ครับ
ใช่
นะ
เมื่อวาน
ใส่แยกเลยใช่ไหมคะ
ก็
เอาใครยังไม่ได้มีช้อนพี่อัญชัยยังไม่ได้ช้อนใช่ไหมครับพี่เอาเลยพี่
แล้วแต่เลยของพี่จะปรุงเองพี่จะกินเองใครจะกินเผ็ดเปรี้ยวหวานก็ปรุงเอาหรือจะเอาแบบจิ้มทำเหมือนน้ำจิ้มอ่ะคือใส่มาหมดเลยเนี่ย
เออปกติเวลาเขากินเขาจะใส่
โอ้แบบนั้นก็ดีแบบนั้นก็ดีครับ
จิ้มก็ได้
เป็นน้ำจิ้ม
ลองเลยใช่
จิ้มอ่ะเนาะ
เออจิ้มเอาก็ได้
ครับผม
เออทำเป็นน้ำจิ้มแล้วใครจะกินอะไรก็ตักปรุงเอาละกัน
มันทำได้สองอย่างไง ใช่
อู้คำลาวได้บออันนี้
โอ้
บอได้บอได้
บอกได้เออ
เป็นคนลาวพูดคำลาว
โอ้
ไม่ใช่
ก็ได้
เหนือ
ภาษาลาวกับภาษาไทยลื้อมันคล้ายเคียงกันหรือเปล่าเนี่ย
ว่าว พูด
บอกบ่
เออ
ก็คนละนี่ร้านช้างอ่ะน่าจะ
คือ
ร้านช้าง
ใกล้นะต้องว่าวลาวเลย
เป็นคนไทยลื้อหรือเปล่า
บ่เป็นลาวเลยแบบลาวลุ่มเลย
บอ เป็นลาวเลยเนี่ยน้องนี่ผันว่าอยากเจอคนไทยลื้อ
เป็นลาวหลุมไม่ใช่ลาวเทิง
แม่นแมน
อ๋อ
ลาวที่ไว้ตากผ้าอ๋อไม่ใช่คนละลาว
เฮ้ยเราไปเชียงของมาเลยไปที่ร้าน คนไทยลื้อ
เออ
อืม
เราเลยไปแล้ว
เราไป <laughs> น้องน้องน้องผันว่าอยากไป
ผมไม่ไป
นี่ไงไม่เดี๋ยวได้ไปอยู่แล้วแหละ
เดี๋ยวกลับมาอีกรอบนึงไม่
ไป
เออ
เป็นไรแล้วกลับเชียงตุงก็
ซีเรนเราจะทำตามความฝันของซีเรนให้เป็นจริง
แกะไม่ได้มันไม่ออก
ครับ เมื่อคืนก็ทำ <laughs> ความพันเป็นจริงแล้วใช่ไหม
ยังไงวะ ทำอะไรวะ
ของพี่
ไอ้ Seem Hug ออกกล้องเดี๋ยว มีการแซวด้วย โอ
โอ้ถึงว่าเป็นพี่น้องกันหมดแล้ววันนี้
้ เออเราจะต้องกินข้าวร่วมสาบานกัน
แต่ถูกกัน
ครับ
กินข้าวหม้อเดียวกันแล้ว
อืมกินเลือดเลือดหมูเลยนะ
เออ
เออ
อ่ะแล้วแต่นะ
เนี่ยกินเลือดร่วมสาบานกันแล้ว
แล้วแต่นะคุยกันคุยกัน
ครับครับ
แต่ที่สำคัญคือข้าวหม้อเดียวกันหรือเปล่า
น่าจะมั่วเร็วเนี่ยดูสีก็เหมือนกัน
เออเราจะต้มอะไรนุ่มหุงพร้อมกัน นะครับกับ Seem Hug นะ
ตะกิบนี่ยาวนะครับมีเป็นคีบกว่าเลย
เออนี่ไม่ใช่ตะเกียบธรรมดานะครับ
ปกติเราได้ 200 2 2 2นั่นนะ
เออตะเกียบนี้สามารถโอ้โหทอดปลาท่องโกได้เลยนะเนี่ย
พิซซ่าทำ
เออตะเกียบ handmade นะครับจากเพชรจ้า
โอ้โห
เอากินเลยกินเลยนะกินเลย
นะ เอาครับ
พี่เปิดก่อนพี่กุ๊กไก่ผมชิมแล้วสักกึบหนึ่ง
โอ้ต้องลงผมเลยเหรอโอ้โอเคโอเคครับเดี๋ยวเปิดก่อนเลย
เออเปิดเลยพี่
โอ้โหใครให้สองคู่
ตกลงจะไปเปิดธุรกิจที่เชียงตุงใช่ไหม
เออเดี๋ยวไปเปิดธุรกิจเชียงตุงก่อนอื่น
ปั๊มเซอร์ใช่ไหม
ทำเสื้อแต่ก่อนอื่นหาเมียที่เชียงตุงก่อน
ปั๊มเซอร์โอ้มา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 โอ้ถามไม่เชียงตุงก่อน
พี่ว่าน้ำนี่กระดกก่อนดีกว่านะน้ำแข็งยังไม่ต้องมั้ย
โหน้ำนี่ผมเทจากกระติกไปแล้วตะกี้
โอ้ยอร่อย
อร่อยอร่อย
โอเคลุยครับไม่ถ่ายคลิปนะเวลากิน
อร่อยอยู่แล้วเจ้านี้ อ่า
โอเค
ถ่ายน้องปู
ใช่เดี๋ยว
กินก่อน
ปลานะครับ
เดี๋ยวไม่อิ่มใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าผมกินเยอะไง โอ้
อ๋อ
โอ้
เอาพี่กดน้ำมามาขึ้นมา
มากินกัน
ครับ
น่าจะ เอาอะไรมาตัดตัดนิดหนึ่งมั้ย
นั่นแหละ
อะไรตัด
ตัดไส้อะมันใหญ่เกินไป
มัน ตอน
นะเขาก็กินแบบ
บ้าเขา
อ๋อ
นี้มันนุ่ม
ก็กินแบบนี้
แบบนี้เหรอ
มันนุ่ม
แหละ
อ๋อครับครับครับไม่ดูครับ
มันนุ่ม เออไม่เป็นไรลองกินดูลองกินดู
บัดถ้าเป็น ที่ลาวเขานะต้องได้ตัดตอนน้อยๆเขาอีกเลย
เหรอ
เออเราก็เหมือนกัน
อ๋อ
เนาะ
ไม่ร้านนี้ก็ทำใหญ่ในเวลากิน
<laughs> เออ อ๋อกินแบบนี้ใช่ไหม
อยากกิน
ใช่
พี่ชายอ๋
กินแบบเป็นน้ำจิ้มก็ได
แล้วก็
อ้
มันกินได้หลายอย่าง
ไม่ดูไง
เย็นอ่ะ
อืม
ตักเลย
อืม
กึบเลยเอาแบบนี้ใช่ไหม
ส่วนที่อร่อยคือหมูเขาจะปรุงมา
ขาดน้ำปลาเหรอ
เอาขาน้ำปลา
ไอตัวหมูสับเนี่ยเขาจะปรุงมา
มีน้ำปลาแบบนี้
มีน้ำปลาป่าวะ
มีทุกอย่างยกเว้นน้ำปลาหรือเปล่าร้านเนี้ยไอ้บ้านเนี้ย
ในหนองน้ำปลา
ไอ้น้อง แหมเล่นมุกอะ
เนี่ยผมก็ใช้มุกของพี่
เฮ้ยน้ำปลาไม่มีจริงว่ะ
เพชรจ้ามีทุกอย่าง
ทุกอย่างในครัวมัน
ยกเว้นน้ำปลา
อันนี้ก็ได้แทนได้อยู่
อืม 51ก็
ริ้วได้ อ๋อ
หน่อยหน่อย
อันนี้ไหมหรือว่า
เค็มเลย
มันเปรี้ยวไง
คนเลยคนเลย นั่นแหละตะเกียบอะ
อันนี้เหยาะ ใส่ข้าวก็ได้นะใครอยากกินหอมๆเหยาะใส่ข้าวก็ได้หอมดี
ตะเกียบ
ตะกี้มันใหญ่เกินไปหรือเปล่าดึงดึงดึง
อืม
เสียงรถเสียงอะไรวะ
เสียงเนี่ยหม้อ
ผมหม้อน้ำร้อน
อืม
ผมตั้งน้ำร้อนไว้ไงตะกี้ว่าจะกินกาแฟหรือเปล่า ออกกันนะ
นี่หมู
โอ้ลูกชิ้นลูกชิ้นหมูปง
ลูกชิ้นนี้พี่ชัยนรงค์หรือพี่หนึ่ง
แถมให้
ตองสามชอบกินมาก
โอ้โห
อืม
นี่ฮะต้องให้เครดิตพี่เขา
หมูสับ
อือหือ
คือถ้าเกิดให้พี่ไปเขาจะสั่งแต่อย่างนี้อย่างเดียวเลย
โอ้โห
หมูสับ หมูสับบด
เป็นไงสีเรือนอร่อยไหม เคยกินไหมแบบนี้
เนี่ยไปเลยน้องเสือมันเป็นอะไร
กลับไปกินที่ตรงสีเลยนะเอ้ยตรงสีวะหนองเงิน
หนองเงิน ไม่มี
ไปทำเองไง
เอาแบบนี้เหรอ
ทำให้ที่บ้านกินโอ้อร่อยเวอร์ขายเลย เนี่ย
แต่ใบนี้มีน่าจะมีนะเพราะเป็นใบทางเหนือ
มีจริงๆอ่ะใส่ใบอะไรก็ได้ครับใส่ไอ้ผักกาดไอ้นี่ก็ได้ที่ถ้าแถวภูเก็ตแถวทางใต้เขาจะใส่ผักกาดหอมอ่ะ
น่าจะมีน่าจะมี อือหือ
แต่นี่คือใบจิงจูฉ่าย
อืมผักกาดเมี่ยงอ่ะ
มันเป็นคล้ายๆตั้งโออะ คล้ายๆตั้งโอ แต่มันไม่ฉุนเท่า
เฮ้ยบ้าน เหมือนบ้านสีเลินก็มีนะที่พี่ว่า
อืม
เออปลูกอยู่ข้างบ้านอ่ะ
อืม
ใบเนี้ย
อ๋อนี่เหรอ
อืม
ใช่
อืม
เนี่ยคือนี่เลย
เอาแล้วตักแบบนี้แล้วก็ ราดจิ้ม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  แล้วก็ตักอีก
แต่บางคนเขาก็ปรุงแบบก๋วยเตี๋ยวอะ
อ๋อ
ปรุงในชามเลย มันคือเกาเหลาแหละ
แม่นอยู่ลาวเขากิน
เดี๋ยว Seem Hug อ่ะไปกิน
ลาวก็มีที่เชียงตุงไม่มีได้ไงเนี่ย
เนี่ย Seem Hug ไปกินอาหารที่ไทยใช่ไหม
แต่จิ้มแบบนี้มันดีอย่างเวลา
อือฮึ
ไปกินอาหารที่ไทยทุกร้าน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 ใช่ไหม
เราเผ็ดมากเราก็ซดอันนี้ได้ไง
ครับ
แล้วก็จำว่าอยากกินอะไรแล้วเดี๋ยวเราไปทำคลิปที่เชียงตุงกัน
เขียนไว้ก่อน ครับ
เออ
พี่จะไปสอนใช่ไหม
เออเดี๋ยวไปทำให้
โอเคถ่ายไว้ก่อนเป็นหลักฐาน
ถ่ายแล้วถ่ายด้วย
อ้าว
สเต็กแล้วเมนูนึง
เนี่ยสเต็กนี่เป็น
เอาแบบนี้คืนนี้จะให้มันนอนในห้องแล้วกันเนาะนอนนอน มันระเบอนั่งด้วยเรื่องของเรื่องอ่ะ
จริงเหรอบ้าไม่ถึงขนาดนั้นเว้ย
ไม่ใช่ไปกอดอะไรคิด
ดีแล้วนอนเต็นท์
ได้ออกเต็กไปเลย
ใครได้ยินบ้างได้ยินไหม
น้องสีเดินไม่ยินผมเนี่ยผมยิน
โอ้ย โอ้ย
เออเพราะ
รักมากคิดถึงจังเลย
เอ้ยแบบนี้เลย
เหมือนน้องเขาเข้ามาแล้วก่อนอ่ะ
ผมคิดว่า
ที่นี่เหมือนจะตัวเล็กอ่ะ
รอเล่นกับพี่อัญชาย <laughs> ถ่ายคลิปไป
ผมเดาเหตุการณ์นะ
อันนี้ก็บอกว่า ใครนะ
ใช่ของทิพย์
ปองทิพย์แต่พี่ก็บอก
ยินเจ๋งยินใช่ไหม
ได้ยิน
เออตรงกันเลย
ตรงกัน
ชิบหายแล้วมึงลงกล้องด้วยไอ้ซิม
เอาเหรอ
โอ้ย
ยังไม่ได้ถ่ายไว้อยู่
อะไรไม่ตัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะเอาเนี่ยไง
ว่าใช่แน่ๆแหละโอ้โหตายละมันละเมอแล้วกู
อืม
นี่จริงเป็นคนหลับลึกนะไม่คิดว่ามันจะดังขนาดเนี้ย
อืม
เนี่ยมันเดือนออก
เฮ้ยแดดมาเลยเว้ย
อืม
เนี่ยหนูมามันต้องดี
นาย
จริงเรามา2 วันฝนตกทุกวันเลย
ใช่นู่นเนี่ยนี่ทีมฮักก็
เนาะ วันนี้ดี
อืม
เอาไอ้นี่มาเอาฝนมาด้วย
ฝนตกตั้งแต่เชียงตุงเลยนะ
ฝนมาจากเชียงตุง
คนมาจากเชียงตุงเลย
แต่เชียงตุงเขาทำนาปางเขาต้องการผล
โอ้สวย
นี่ก็ทำนาใช่ไหม
รสพิซซ่า
โอ้โหมาแล้วพี่จ้า
โลกขนมใหญ่
อร่อยอร่อย
มายัง
เห็นเป็นรสพิซซ่าน่าจะใช่ฮะ
อ่ะ ปิดคลิปก่อนนะครับหวานเต้ๆนะครับก็กินไม่อิ่ม
อืม
เรียนช้าเนี่ยกินให้อ้นตายเครดิตของพี่เขา
มันซื้ออะไรเข้ามาให้กินแน่เลย
ลุยๆประเทศไทยจะอยู่กับเรานานใช่ไหม
อืม
3 ปี
วันที่สองกลับ
3 เดือนใช่ไหมเออ
วันไหนไม่รู้เดี๋ยวค่อยคุย
เอาวันไหน โอเคครับ
มันไม่รู้
เดี๋ยวจะกลับพร้อมกันนั่นแหละ
ปิดคลิปก่อนปั๊บ โอ้
อืม
พาไปเที่ยวหัดใหญ่เอ้ย
จริง วันนี้นี่น่าสนใจไปกรุงเทพเนี่ย
แต่กลุ่มนี้เขายาวถึงภูเก็ตไง
ไปด้วยโอ้ย ไปด้วย
เข้าพม่าเลยของเรา
เอาพม่าเลย
อันนี้ก็ไปพม่าด้วย
จริงๆอยากเข้าลาว
ออกเวียดนามเลย
เข้าออกไม่ได้
แต่ทำวีซ่ามาไม่ได้ไง
เอ้าเราบ่ต้องเฮ็ดวีซ่าก็ได้สิ
มาให้กลับพม่าต้องทำ
ไม่ใช่คนพม่า
แต่มันมีแค่สองประเทศนี่ไปบ้านเขาก็ต้องทำ
เขาทำวีซ่า
แม่นบอก
เนี่ย
พม่าต้องทำ
มีประเทศเดียว
เอ้ยลาวกับคนพม่าทำหรือเปล่า
ไม่รู้
ไม่ต้องทำแต่ถ้าไม่ผ่านไทยอ่ะ
โบอันตอนอัน
เออใช่มันเราผ่านไทยแล้ว
ตอนไอ ตอนที่หนูไปจ้ำไอ้พาสปอร์ตไอ้จ้ำของพม่าก็ไม่ได้ทำวีซ่านะ
ใช่ลาวกับพม่าไม่ต้องทำแต่ถ้าเขาจะผ่านไทยอ่ะต้องทำ
ไม่ต้องทำแต่ผมเข้าไทย
อ๋ออ๋อมันเป็น
แค่เฉพาะสองประเทศ
ประเทศที่สามใช่ไหม
อือฮึ
ไม่ใช่เป็นแค่สองประเทศนี้เท่านั้นในอาเซียน
ถ้าเขาจะออกลาวแล้วเขาก็ต้องกลับพม่าเลยจะเข้ากลับไทยมาไม่ได้แล้ว
แต่ไปต้องไปทั้งเครื่องกลับเครื่องอย่างเดียว
อืมครับ อือฮึ
คือถ้าเขาจะมาไทยแล้วไปพม่าใช่ไหมเขาไปเอ้ยไปลาวใช่ไหมไปได้แต่เวลากลับมาลาวไม่ได้เอ้ยกลับมาไทยไม่ได้ต้องบินกลับไป
กลับไทยไม่ได้แล้ว
นี่ถ้า
พม่าเลย
Seem Hug กับสี่เรือนจะไปเที่ยวกรุงเทพทำยังไงก็ได้บินเข้ากรุงเทพก็
อ๋อ
อือฮึ
ไม่ต้องทำวีซ่า ก็อยู่ได้14 วัน
อืม
เข้าใจป่ะ
ได้น้อยเนาะ
ครับ เยอะแล้ว14 วันมา
อืม คือก็ไม่ต้องทำวีซ่าไง
ครับอืม
เฮ้ย
ผม
เห็นไอ้หนูไอ้
นั่นไงใช่จริงด้วยเห็นไหม
มาแล้ว
หนูมีเพื่อนอยู่ที่ไอ้นี่
นะครับปิดคลิปก่อนกินให้อร่อย
เฮ้ยเนี่ยถ่ายตอน
เขาเรียกอะไรนะ
ก่อน
มาจอดด้วยถ่ายด้วย
ครับ
เขาไปซื้อของมาให้กินแน่เลยเขาออกมาจากข้างนอก
ไทยใหญ่อะ ทำพาสปอร์ตมาอยู่ได้เดือนไหม
อืม
เออเราก็อยู่ได้2 เดือนประเทศไทยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
2 เดือนนะเนาะ
ทำได้ 2 เดือนอยู่ได้2
เดี๋ยว
เดือนเดี๋ยวทำวีซ่า
อืม
คุ้มอยู่คุ้ม
ตอนนี้คือเย็นอะ
อืม
เดือนนี้
แบบ เปิดแอร์ในรถก็แบบเย็นมากเลยว่ะ
สวัสดีครับมาเลยพี่
แบบนี้แบบ
มากินข้าว
อืม
มา
สวัสดีค่ะ
อ้าวโลโลนางเอก4 ล้านวิวมาแล้ว
โอ้โห
มันเกิดหัวร้อน
<laughs> มากินข้าวกินข้าว
สามงานใน
เมื่อคืนนี้กูไก่นั่งขาดเลย
กินข้าวค่ะ
ทำกินหรือว่าซื้อมาเนี่ย
ใช่ไหม
ซื้อมา
นึกว่าจะทำกินไง
โอ้ยไม่มีเวลาแล้วมาแบบเนี่ยไม่จ้ากูไก่นั่งขาด
ปั๊บครับปั๊บปั๊บปั๊บ
เฮ้ยไปกินข้าวซื้อมาเผื่อเยอะ
เวลาจำไทยต่อเราจะละจำไทยต่อ
ทำใจต่อ
กำไต ส่วนหุ่นมากำไทยเขาถ่ายคลิปแบบ
อืม
ผมก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย
เป็นได้เนี่ยเป็นได้ในเดือนอังกฤษนำมา
มากินด้วยกันนะ
ปืนมาให้กินเนี่ย
คนลาวอยู่นั่นตัวไหน
ว่าแล้ว
โอ้ย
โอ้โหข้าวแรงพื้น
เห็นรถกลับผ่าน
มาขึ้นมาขึ้นมา
ขนมฟืนขนมดาว
มาเลย
เอาผ้าห่มเก็บ
นมลาวด้วย
มาข้าวมา
เชิญมาเชิญมาครับ
กินไหมกินเนี่ย
ไม่คุณก็ขึ้นมาเลย
เอาใส่ข้าวเลยใส่ข้าวใส่ข้าวครับ
นี่ซื้อมาต้อง6 ถุง ขึ้นมา
คุณซื้อข้าวมาทำไมอะข้าวหุงนี่ก็กินได้เนี่ย
ขี้เกียจหุง
หุงมันแป๊บเดียวโอ้ย
ก็คนที่นี่เขาไม่หุงก็กะแล้วว่ามันจะไม่มีใครหุงก็ต้องซื้อมา
อ๋อ
ที่ยังไม่มาแล้วเพิ่งตื่นมา
นี่เป็นข้าวฟืนก้อนอ่ะตักน้ำจิ้มใส่ถ้วยแล้วก็จิ้มกินอ่ะ
อืมแล้วกินเหมือนที่บ้านเลย
อือหือ
เอาแกะให้พี่จ้าหน่อย
กินอะไรกินนี่นี่ผมกินนี่เดี๋ยวผมกินนี่เอา
นี่จานอยู่นี่
ห้องน้ำซื้อถังมาละ
โอ้โห
พระเจ้าอินดี้ออนทัวร์
กินเลยกินเลยต้องกินไก่เลย
ปิดกล้องยัง
เปิดไว้อยู่
เอาเปิดแล้วอยู่ใช่ไหมครับ
อืม
อร่อยครับ
อืม
พี่กุ๊กไก่ทำอาหารเก่งๆแห่งคน
โอ้ยไม่เก่งครับพอกินได้
เก่ง อ๋อนี่ไม่ใช่ฝีมือพี่หรอ
ไม่ใช่ครับ ร้านเขาทำมา
<laughs> สเต็กใช่ไหมอันดับหนึ่ง อะไรที่ทำได้อร่อยที่สุด
เออเนาะสปาเกตตี้
สปาเกตตี้ยังไม่ได้ชิมใช่ไหม
เออเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ทำ
อ๋อ
อืม
ผมคิดว่า
วันนี้เอาเลยไหม ช่วงบ่ายหมูเหมือเป็นตัวไม่ต้องมั่งมาก็กินไม่ได้เท่าไหร่หรอกเชื่อผมเนี่ยเบื้องมา
ไม่เอาละ อืม
ก็เห็นบอกว่าจะมาวันอื่น
เปล่า
ผมก็เลยไม่ได้เตรียมถังอะไรไว้เลย
อ่าฮะ
ผมไปสั่งเขาปั้น
น้ำค่ะ
ดินไว้ไงมันปั้นดินแล้วก็
เมียมันน้ำใจ
นั่นไง
ปั้นดินให้เป็นตัว
<laughs>
ดีนะไม่ปั้นน้ำ
เลย
น้ำนี่ก็มีซื้อทำไมล่ะ ไอ้ที่คนซื้อก็ไม่ซื้อมานะ
นี่อะไรก็ตึกละ
ไอ้ไม่ซื้อมาจริงๆนะแหม
<laughs>
เสือช้างพวกเนี้ย
เรามึง
เขายังไม่ขายมันเช้าอ่ะเนาะ
เห็นไหมผมกินหมดก่อนเพื่อนเลย
อืม
เราไม่ให้ 9 โมงไม่เอา
โอ้ยรออยู่ตั้งนานเลยเขาไม่ขาย
เซเว่นคนเยอะ
อืม
พี่ชานเอาข้าวมาให้ผมอีกครับ
อืม
โอ้
อืม
เฮ้ย
อ่า
อ๋อนี่ของสาวหมดนู่นเนี่ย
อยู่ตรงไหนวะ
มีน้องส่งมาให้แล้วพี่
เอาไปเลยเอาไปเลยกินเลย ถ้าคุณกินบ่ายๆได้ไหมล่ะถ้าคุณน่ะกินเล่น
ข้าวฟืนที่เอาไว้หุงข้าวนะ ดูว่าผมอุตส่าห์ทำเป้ายิงปืนอ่ะพี่
ก็ จืด
เอาคนเหนือไปกินคนเหนือนู่นต้องให้คนลาวมากิน
ชานจอดรถปิดเลย
กินอย่าง
กินแล้วข้าวฟืนอะไรนะ
กินรสแซ่บลาย
เออข้าวแรมปืน
เออไม่เคยกินข้าวฟืน
แซ่บลาย
เราเคยกินนะ
เคยกินข้าวฟืน
นางเอก
อีกล้านวิว
4 ล้านวิว
4 ล้านวิวโอ้
อ๋อ
มาได้ไงเนี่ยคุณติดต่อกันยังไงสองคนเนี่ย
โห
ไม่รู้ก็คุณเชิญเข้ามาเชิญเข้าทั่วเลย
<laughs>
ความจริงอ่ะตรงซุ้มนั้นก็กางได้แต่รีบรีบถ่ายรีบกางนะเพราะว่า
เดี๋ยวฝนตก
หลังจากมีเมษาผมจะรื้อทิ้งแล้วไงไอ้พวกเนี้ย
อืม
อันนี้แค่ทำไม่ต้องรับกางเต็นท์เฉยๆนี่ไม่
โอ้ยเมษาไม่รู้จะได้มาไหมเนี่ย
ก็ทำเพราะว่าจะ
จะเปิดเมษานะ
ครับมาสงกรานต์
ทำสองชั้นกาแฟไงทำสองชั้นแล้วไงอันนี้คือทำต้อนรับเฉยๆใครมาอะไรเงี้ย
อืม
สงกรานต์มีน้ำฟรีเอาไว้ใส่ปืนยิงฉีดน้ำป่ะ
นี่ไงน้ำเนี่ยผมจะขุดรอบตรงนี้
แม่แล้วถนนเส้นนี้สาวๆวิ่งขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านบ่อยไหม
พี่ต้องมาจ้างโคโยตี้มาแล้ว
เดี๋ยวปะแป้ง ปะแป้งขาว
อือหือ
อืม
โอ้โหพี่ค่อยๆโอ้โห
อ๋ออิ่มแล้วเหรอ
อื้อหือหกเลย
หมดกูได้
ดูดิกุ๊กไก่ได้ยินสาวๆแล้วก็ดูดิมือสั่นเลย
ดูดิ
<laughs> มือสั่นเลย
ไอ้นี่หาไม่พอ
โอ้ยหักอีก
ดูนะ
ไอ้นี่อีก
โอ้โหเอานี่อีก
เอาไปเทข้างนอก
โอ้อะไรเนี่ย
มันเงินกันทั้งระเบิด
<laughs> อย่าลุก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 
อื้อหือลุกแล้ว
โอ้ยคิดถึงจังเลย เหมือนสาวมาหาปุ๊บ
<laughs>
จะบ้าตาย
โอ้โห
หมอนกู
อร่อยอร่อยหวานเต๊ะๆสวัสดีตอนเช้าครับพบกับซองสวารักเธออยู่
นี่ มันพยายามมันใส่ต้นไม้มันเป็นไร
เมโจนะครับ ไม่จันนะเนี่ยเนาะ
เนาะอยู่คืนเดียวเองเนาะ
ครับ นะเพียนชายต้องมาเป็นภาระล้างจานให้เราอีก
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดีครับ ให้ทำงานบ้าง
ไม่ เวลาคนอื่นเขาจากไปอ่ะเขาบอกเฮ้ย
ให้ทำงานบ้างนะ
ครับครับ
ไปบ้านพี่โอเซียนนี่ผมล้างตลอดแล้วเพราะว่าให้
โชคเชเขาพี่ล่างเลย
ดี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 
คนอื่นเขาจดจำว่าเอ้ยเรากินเสร็จเราล้างให้เขาไว้อะไรเงี้ยดีดีดี
เราขยับกันล่างแหละ
ใช่
อันนี้คือไม่ได้เอาหน้านะ
ไม่ได้เอาหน้าแค่อยากออกสื่อ
ไม่เอาละทำจริงทำจริง
เนี่ยไม่ได้เอาหน้านะดูไม่ได้เอาหน้า
จริงๆเนี่ยเขาจะล้างแหละแต่ผมจะล้างโชว์
เนี่ยน้องซีเลนอะเดี๋ยวเราจะล้างแล้ว
มาเดี๋ยวพี่จะล้างกับการเอง
อร่อยมากครับก็ขอบคุณอาหารตอนเช้า
คนสวยอยู่สวยให้สบายก่อนหน่อยเพราะเมื่อคืนก็นอนลำบากแล้ว
ลำบากหรือเปล่าเมื่อคืน
ลำบากลำบาก
เนี่ยไม่เป็นไรเป็นเคนคนจนเนี่ยต้องอดทนหน่อยอะไรคิดรอชนไม่ตาย
ลำบากแต่ก็ไม่บ่น รถชนตัวก็ยังไม่ตาย เอ้ยไม่มีไก่จริงเหรอที่นี่ ไม่มีไก่จริงเหรอ
ไก่ผมเก็บไว้ตัวนึงแต่เป็นเจก็ต้องฆ่าเองนะ
โอ้ยไม่เอาไม่เอาหมายถึงว่ามันจะเอาข้าวให้ไก่กิน
ให้ไก่ให้อาหารนี่มีอยู่นู้นผังนู้นมั้ง
มีที่สุ่มไก่รุ่นไง
มีที่สุ่มไก่ไปเลยพี่
กินได้ใช่ไหมนี่
กินได้สิมาผมไปให้มา
เอาไปให้ไป
เอาไปเลี้ยงปลาในคลองอ่ะ
โอ้ไม่เลี้ยงไก่เหรอ
เลี้ยงปลาในคลองดีกว่าไป
มา สวัสดีตอนเช้าพบกับพวกเราอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้ไปดูบ่อปลา เนี่ย
คนดูไม่ดูไม่เป็นไรอะเนาะ
<laughs> ไม่เป็นไรถ่ายไปเรื่อยๆเดี๋ยวโอ้น้องไม่ตามมา โอ้อากาศดีนะครับมีบ่อปลาด้วย <coughs> เนี่ยมีไก่อยู่มีสุ่มไก่อยู่นะแต่ไม่มีเห็นไก่ให้อาหารปลาและอาหารไก่ โอ้มีแพด้วยมีแพด้วยครับโอ้โหไม่ธรรมดาที่เนี่ย มีเขินเลยนะครับโอ้โห เนี่ยแต่ซื้อไก่มา โอ้มีในบ่อปลาอยู่ไหน
ฮะ นี่ไงโยนเลย โอ้โหจะเอามาให้ถึงนี่เลยนะ
ต้องเรียก แบบกุ๊ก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 ด้วยนะมันถึงจะ
เออ
โอ้ถ้ามานี่ไม่ใช่ไก่แล้วแหละ
มา
เว้ยนี่สุ่มไก่มีอยู่นะเดี๋ยวไม่มีไก่เลย
สุ่มไก่มี
ซุ่มไก่อะมีแต่ไม่มีไก่ซุ่ม
สุ่มไก่ ไอ้นั่นมัน ปลาขายข้าวเขา
โอ้
โอ้ถ่ายคลิปด้วยเหรอ
ถ่ายไว้ก็จะมีปลา
เออได้ดูบรรยากาศเนาะ
ต้องไปนี่ต้องไปนั่งเหมือนไอ้เนี่ยหนังอะไรนะไอ้ที่เขาเรียกปลาบูทองอ่ะ
ที่ไหนครับ
อ๋อแม่เอ้ยมาหาแม่แล้ว
อ่า
แม่มากินข้าวเร็ว สักพักเพลงก็จะขึ้นตามมา
อันนี้แค่เป็นรอยผาหมีอยู่ตรงนู้นไงใกล้แม่สายแล้วเท่านั้น
เนี่ยดอยดังนอนคุณ เออเดี๋ยวไปเที่ยวผาฮีกันดีกว่า
วันนี้เหรอ
ก็ต้องวันนี้อะถ้ามันไม่วันนี้ก็ไม่ได้ไปแล้วแหละแต่ว่าพี่ยันชัยจะไปไหมไม่รู้
ไปก็ไปเลย นี่ถ้าให้
แต่ว่าตอนเช้าเราไม่มีอะไรทำเลยนะเนี่ย
ใช่แหละ
ตอนเช้า ต้องไปหาแล้วตอนนี้
นั่นไปขี่ควายนี่ไหมควายอยู่นู่นเต็มไปหมดเลย
ใช่ ใช่ แต่คืนนี้จะควงกระบองไฟโชว์หนึ่งลูก
โอ้โห
ต้องไปหาน้ำมันแล้วก็สักพักตอนจบไฮไลท์ไงบอกจบ
เพชรจ้านะครับ อยู่ที่บ้านเพชรจ้า อันนี้กำลังจะทำรีสอร์ท
นี่แหละไฮไลท์ผม
นะครับ วันนี้คือเป็นวันสำคัญแห่งยูทูบเบอร์ทั้งหมดจะมารวมตัวที่นี่นะครับ อันนี้คือจะเป็นงานต้อนรับแห่งยิ่งใหญ่ <laughs> เป็นพิธีนะครับ <coughs> คืนนี้จะมีลำวงลาวกับลำวงเชียงตุงด้วยครับของสาวนะครับยังไม่รู้ว่าจะมีใครมานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ของผมนะครับ Thank you for watching my YouTube channel. Today is auspicious of Monday again, so all the YouTuber welcome to this area called Mejan นะครับ So we were celebration and meet each other and share about the YouTuber. Thank you for watching my channel. Don't forget to subscribe on my channel. Thank you so much. โอ้โห ตอนนี้กำลังจะยกเต้งไป วางเฉยๆ คิดว่าเรานอนไม่ได้นอนนะ ตลกดี สุดยอดว่ะเฮ้ย โอ้ ยกไปง่าย นอนที่ไหนก็ง่ายกว่าแบบนี้ ไม่สูงค่าไม่สูงค่า
มาพี่น้องเขา
<laughs>
นี่แหละสวยงาม
เอากระเป๋ามาใส่เลยเนาะ มันจะได้มีน้ำหนัก เดี๋ยวลมมาแรงๆไปหมด
เออ
น้องภูฟ้า
เฮ้ยมี ไฟอยู่ในรถ
สีฟ้า
เออไปเอาให้หน่อยไป เดินหน่อยเดินหน่อย
พอดีกับสี่หลัง
หลังรถเลย
สี่หลังพอดีพอดีเลยสี่คน
เออ องอาจก็กลางกันนู้นเลย
จะไลฟ์
ช่วยไปสองทีข้างใน
อ๋อ นี่มาเข้าลาวมาเข้าลาวกัน <laughs> ปีใหม่ ที่นี่นอนได้นะครับในกลางข้างบนนี่คือสำหรับ VIP นะครับ โอ้มีทั้งเรือเลย โอ้มีที่นอนนะจริงๆไม่ใช่เรือครับ เสือการเดินทางของผมนะครับ Seem Hug รักเธอคิดถึงเชียงตุงคิดถึง Seem Hug ครับวันนี้มาอยู่ที่ ประเทศไทยนะครับแม่จุนะครับ <laughs>
โอ้สีได้งามเลย ตามสี
ตั้งใจอยู่แล้วไงพวกผมไม่ทำอะไรผมตั้งใจ
เหรอ เช้าเห็นแต่น้องนอนมุมนี้เลย หัวอยู่นี่หางตัวอยู่นี่กำลังนอน
ครับเดี๋ยวไปเอานี่มากระเป๋าอะไรมา
แลนนางเอก
โอ้โห
ไอเวียงจันทร์แห่งลาวเลยดิ
วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอย่างดีนะครับกำลังตั้ง เต้งกระท้อมไปทางนู้นนะครับ
เต็มปีเหรอ
อ้าวสาวลาวกับ พี่กุ๊กไก่เก่งอะไรกัน
เต็มปีครับ
โอ้โห
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับผม
กุ๊กไก่แบบคุณไปเที่ยวนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
เหมือนไม้กองเลยอะ
ไม่กองนะ
เนี่ยไม้กองอันนี้ไม้กอง
ไม่ถูก
อันนั้นกองอยู่อันนี้ไม่กอง ไม่หาไว้เลยสวัสดีนะครับตอนนี้เราอยู่กับนางเอกสาวลาวแล้วก็นางเอกของ
สาวเชียงตุง
เชียงตุงนะครับผมอยู่กับ Seem Hug นะครับไกด์แล้วก็เพชรจ้าเจ้าของบ้านนะครับกำลังนอนอยู่เอกสบายมีความสุขครับ
ครับ เพชรจ้าเจ้าของว่านนะครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ส่วนตรงนู้นคือที่นอนของเรานะครับเห็นอยู่ไกลๆนะครับ
โอ้โห
ครับนอกจากที่นอนแล้วยังมี
เนอะพี่ชันชัยเพิ่งตื่นเองเนี่ยพี่ชันชัยเพิ่งตื่นไว้หมูป่า
หมูป่าครับหมูป่าครับหมูป่าออกจากป่ามาครับ
เพิ่งตื่นนะโอ้
หมูป่า เพิ่งตื่นครับ
โอ้พี่ตอนนี้กี่โมงแล้วเพิ่งตื่นเนี่ยหลับสบายไหมกลางคืน
เพิ่งตื่นครับเมื่อคืนหนักครับเมื่อคืนหนักครับหนักครับ
ผมตื่นแต่ตี 5พวกคุณตื่น9 โมง
เห็นพี่เพิ่งออกมาจากในเต้งไง
นี่คุณเปิดกล้องมาใช่ไหมเนี่ย
นะครับผม วันนี้อากาศอย่างดีนะครับท่านผู้ชม ไม่มีแดดนะครับ
ไม่ใช่
อากาศไม่หนาวไม่เย็นเท่าไหร่แต่เชียงตุงน่าจะหนาวกว่าถ้าเป็นแบบนี้
หนาวกายไม่เท่าไหร่ครับหนาวใจที่สำคัญ
หนาวใจโอ้โหเมื่อคืนหนาวใจหรือเปล่า
หนาวใจ เมื่อคืนผมเป็นอะไรครับเมื่อคืนผมเป็นอะไรครับผมใจหวั่นไหว
เมื่อคืน เป็นซ็อกเป็นซ็อกโอ้
ไปยัง
ลำเพอละเมอถึงสาวเชียงตุง
เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยแต่งกายกันหมดแล้วเอาตังค์ใส่กระเป๋าไปแล้ว
ได้
พร้อมทุกอย่างครับยกเว้นหัวใจ
โอเค เอาเลยใส่รองเท้าแตกไปด้วยเอาพี่ใส่รองเท้าแตกไปก็ได้นะ
เนี่ยมันแก่เลยดูดิบ้านใครไม่รู้เนี่ยดูดิ
ฮะ แต่ว่าผมพี่
อ่ะเก็บ อ่ะออกมาเลยน้องๆ นี่เจ้าของบ้านไม่ไปเจ้าของบ้านอยู่บ้านอยู่
อยู่บ้านเดี๋ยวเฝ้าบ้านให้
อ๋อได้สุดยอดครับวันนี้เราจะลุยต่อ ครับพี่ยันชายแล้วก็พี่กุ๊กไก่นะครับ เอาสาวขึ้นก่อน โอ้โหมีสาวๆอยู่ทางหลังด้วยนะครับ
กินให้อ้วกแตกตาย กินให้อ้วนตาย
นี่เป็นของผมครับ
ข้อมูลแล้วนะ
กินให้อ้วกแตกตายเลยพวกคุณก็หาอะไรมาทำกินด้วยกันเครื่องดื่มพร้อม
โอ้โห
เครื่องดื่มพร้อมนะ
ครับผมลุยต่อเลย
กูมาเตอร์
เครื่องดื่มมาพร้อมถ้าคุณ
รถอึด
จะทำอะไรกินก็บอกมาละกัน ถ้าไปเลยช้าก็ตรงไปซ้ายมือแป๊บเดียว3 นาทีถึง
สามเหลี่ยมทองคำเขาตั้งพิกัดแล้ว
เลือก
สวัสดีครับผม
ไปทำก็ได้ไปแล้วกลับมาเลย
น้องซีเดิน
ไล่ชาไปพรุ่งนี้เช้าก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์ไปก็ได้พรุ่งนี้ไล่ชาใกล้ๆ
นะครับ ภูฟ้านะครับ
50 กิโลอ่ะ
นางเอกไทยในไทยใหญ่แล้วก็
ใกล้ๆเองไม่ถึง
น้องชายไปเที่ยว
สมชายนะครับ
พวกคุณถามจริงพวกคุณโหไม่เคยมาไม่รู้ทางจริงเลยเนี่ย
สามเหลี่ยมทองคำไม่เคย
แล้วกันนะมาทำกินแล้วกันเดี๋ยวผมเตรียมเครื่องดื่มไว้ให้
จ้า จ้า มาโอเค
ไปเลยครับโอเคยาวไป
เฮ้ยโดนใครเปล่า
นี่ ไม่รู้นะ
โดนใจพี่
แหละ
ยาวไปครับ
คืนนี้จะละเมอถึงไหมเนี่ย
จะได้ไม่นอนนะใช่ไหมเอาเต้งไปไว้เนี่ย
คืนนี้ไม่นอนคืนนี้ไม่นอนเช้ามาไปเลย
ครับ <laughs>
โอ้ต้นกล้วย
วันนี้พาสองสาวไป
โอ้โอ้ตายตายตาย
adventure หน่อย
องค์การบริหารส่วนตำบล
โอ้โหนะครับอยู่ทางซ้ายมือทางขวามือเนี่ยครับเป็นทุ่งนา อุตส่าห์หนีทุ่งนามาไปเฉย
มีควายอยู่ด้านซ้ายครับมีควายอยู่สองตัว
อุตส่าห์หนีทุ่งนาก็มาเจอทุ่งนาไง นี่เขาปักก้าเหรอ
เราสิไปอากาศดีอย่างนี้
หญ้าหญ้า
หญ้าเหรอเนี่ยต้นข้าวโอ้นี่
หญ้าหญ้า
กล้าเหรอเนี่ย
จ้า
หญ้า
ว่า
หญ้า
ได้จะโผล่นะ
ลูกเปียกกันข้างทาง
นี่ แถว
บอกว่าประเทศไทยไม่มีไงคนไทยไปเชียงตุงก็เหมือนเชียงตุงอันเนี้ย
เหมือนกัน
เหมือนกันเป๊ะเลย
คนที่ไปเขาอยู่ในเมือง
<laughs> ใช่ใช่ว่าตอนนี้ประเทศไทยหาไม่มีแล้วไงตอนนี้ก็มีอยู่นะครับยังมีทุ่งไร่ทุ่งนา
คือคนที่ เข้าไปน่ะคือเขาอยู่ในเมืองไง
คนอยู่กรุงเทพไง
เออ
อันนี้มันมาที่นี่แล้ว
เราอากาศสดเนาะ
อากาศข้างนอกเย็นครับ
อากาศสุด
สองสาวเป็นไงบ้างครับวันนี้ครับรู้สึก สบายดีเราเจ้า
เหมือนนั่งรถเลย
รู้สึกเหมือนนั่งรถจะเป็นลม
อันนี้เหมือนคายทรอนฟอร์เมอร์ใช่ไหม
แทรนส์ฟอร์เมอร์
ชิงขึ้น ขับทรอนฟอร์เมอร์เลยเนี่ย
เฮ้ยทำไมรถมัน
วิ่งขวาเหรอ
เยอะเนาะ
นี่ครับบ้านอะไรครับ
บ้านหลายกลาง
สันนายาว
โอ้บ้านอะไรกลับไม่รู้ นายาวเหรอ
สันนายาว
บ้านสันนายาว
โอ้วันสันนายาวนะครับ
สันหลังยาวเรา
โอ้โหนี่ไงตะกี้พักเราพักอยู่นู่นครับมีกระท่อมกลางไว้ยังได้มีทุ่งนา
กลับมาถ้าเต็นท์หายแสดงว่า
เต็นท์หายหมดแล้วเตรียมลงน้ำ
เลยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ของหนูอ่ะดีหนูวางไว้
น้ำใส่กระเป๋าเลย
โอ้โหท่านจะแปลขนาดนั้น
น้ำ
ปูผ้านี่จะไปกับกรุงเทพใช่ไหมเนี่ยไปกรุงเทพด้วยกันใช่ไหม
โอ้นี่ฟางเต็มเลยเนี่ย
ยาวไปใช่ไหมเป็นเดินใช่ไหมครับกับน้องสีเดินใช่ไหม น้องสีเดินยิ้มเลยปื๊ด
คือสองคนเนี้ยไปได้แต่กูไก่ไปไม่ได้
โอ้โห
กูไก่กินเยอะ
กินไม่เยอะ
กินไม่เยอะกินให้อ้วนตายเอง
สองคน นี้น้องปูฟ้ากินน้อยสุดเลย
เยอะ